สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรนะคะดำเนินรายการผู้เดียวค่ะ เพราะว่าคุณดมสุวาวันนั้นติดธุระด่วนนะคะ มีประชุมสำคัญเลยมาไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่คนเดียว แต่เราก็มีวิทยากรรับเชิญนะคะ ที่จะมาให้ความรู้เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันกับเมื่อครั้งที่แล้วด้วยนะคะที่เราเคยพูดถึงเรื่องของการยกระดับพัฒนาคุณภาพแรงงานไทยที่ไปทำงานบนเรือนะคะเมื่อวานนี้ดิฉันก็มีโอกาสไปร่วมงานมาด้วย แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังค่ะ เพราะว่าวันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันเป็นพิเศษ คือเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแรงงานด้านภาษาต่างประเทศค่ะ และผู้ที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะนั่นก็คือท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานอุตสาหกรรมบริการวิทยาลัยการแรงงาน ท่านผอ.อัญชนาเกตการดาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กัน2คนนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแรงงานด้านภาษาต่างประเทศ เช่นเป็นแรงงานไทยอยากไปเรียนภาษาเพิ่มนะต้องไปเรียนที่ไหนมีเงื่อนไขอย่างไรก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามท่านผอ.ได้นะคะ ท่านผอ.คะพูดถึงเรื่องแรงงานไทยในบ้านเราเนี่ยถ้าดูภาพรวมแล้วกำลังจะเปิดประเทศนะคะกำลังจะเป็น AEC แล้วด้วยนะคะแล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมทุนกันในบางบริษัทค่อนข้างมากเหมือนกัน ถือว่าภาษาเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนคะ
พูดถึงภาษาต่างประเทศเนี่ยนะคะก็ต้องถ้าเป็น
ค่ะ
ระดับไหนเนี่ยก็ต้องอ้างอิงไปถึงหน่วยงานระดับโลกเหมือนกันนะคะอย่างเช่น
อืม
World Bank เนี่ยก็มีการสำรวจว่าแรงงานของไทยถ้าสมมุติว่าจะแข่งขันกันในอาเซียนเนี่ย10 ประเทศเนี่ยแรงงานของเราอยู่ระดับไหนหรือว่าถ้าในระดับโลกแล้วแรงงานของเราอยู่ในระดับไหนนะคะเขาบอกว่าแรงงานของไทยค่อนข้างต่ำนะคะสำรวจมา46
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ประเทศหรืออย่างนี้นะคะ46 47 ประเทศของเราอยู่ลำดับที่ 44 นะคะน้อยค่ะ
โอ้โฮต้องใช้คำว่าเกือบรั้งท้ายเลยนะคะแบบนี้
ค่ะแต่ยังไงก็ตามในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราอยู่ในระดับนี้เราก็ต้องรีบ
พัฒนา
รีบนะคะรีบพัฒนาอย่างรวดเร็วแล้วก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องของ
อืม
ภาพรวมของทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะ จะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนเท่านั้นแต่จะต้องเป็นความร่วมมือกันระหว่างทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนในการผลักดัน
ค่ะ
ให้แรงงานของเราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ภาวะของการสื่อสารภาษาต่างประเทศได้อย่างดี
อืม
นะคะค่ะ
นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมาก
อย่างยิ่งเลยค่ะ
จำเป็นสุดๆเลยนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมลองดูในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยส่วนใหญ่คุณสมบัตินี่ถ้าเป็นบริษัทร่วมทุนหรือว่าบริษัทที่ต้องมีการติดต่อกับต่างประเทศเขาก็จะระบุไว้เลยว่าถ้ารู้ภาษาอังกฤษนี่ก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มันจะมีโอกาสมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะเป็นเรื่องของการเพิ่มรายได้ของบุคคลด้วยนะคะนอกจากนั้นในบริษัทที่เขาไม่สามารถจะได้แรงงานที่มีคุณภาพทางด้านภาษาเนี่ยเขาก็จะถือว่า ผลิตภาพแรงงานที่เขาว่าจ้างไปในองค์กรของเขาเนี่ยด้อยคุณภาพเมื่อด้อยคุณภาพทางด้านคนคุณภาพของสินค้าและบริการก็จะด้อยไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าเมื่อมีการสมัครงานส่วนหนึ่งจะต้องระบุไปเลยว่าภาษาอะไรที่คุณสามารถพูดได้เป็นภาษาที่2หรือที่ 3
ค่ะ อืม อ๋อใช่ๆในใบสมัครงานก็จะมีให้กรอกเลยคุณพูดอะไรได้อีกบ้าง
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีบางบริษัทจะให้ประเมินตัวเองด้วยดีมากดีพอใช้ปานกลาง
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าแรงงานของเราเนี่ยเวลาจะกรอกใบสมัครก็เริ่มกลัวแล้วว่าจะเอ๊ะจะดีหรือจะพอใช้ดี
อืม เออ เอ๊ะฉัน ไม่มั่นใจในศักยภาพตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ในที่สุดบางทีก็ไม่กรอกข้อมูลเลยทำให้เสียโอกาสในการที่จะคัดเลือกได้รับการคัดเลือกเข้าไปทำงานนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็จะต้อง
ค่ะ อืม
พัฒนาตัวเองก่อนละก่อนที่จะเข้าไปสู่ตลาดแรงงานหรือว่าแม้กระทั่งได้รับการคัดเลือกเข้าไปสู่ บริษัทแล้วสถานประกอบกิจการแล้วทำงานอยู่แล้วก็จะทิ้งเรื่องนี้ไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยบอกว่าอยู่ในระดับพอใช้แต่พอใช้แค่ไหนพอใช้ในการสื่อสารพอใช้ในการสื่อสารเบื้องต้นหรือพอใช้ในการสื่อสารระดับดีนะคะพอใช้ในการสื่อสารระดับหัวหน้างานสามารถที่จะเข้าห้องประชุมผู้บริหารได้อย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นระดับระดับไปไม่ใช่เฉพาะแรงงานที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พื้นๆนะคะระดับสูงขึ้นไประดับที่อยู่ใน
ค่ะ
ภาคที่จะเป็นผู้บริหารแล้วก็ในบางครั้งก็ยังไม่สามารถที่จะสื่อสารเป็นภาษา อังกฤษได้หรือภาษาต่างประเทศภาษาอื่นได้ด้วยซ้ำค่ะ
อืม ค่ะพูดถึงในเรื่องของศักยภาพแรงงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นตัวแรงงานเองมักจะไม่ค่อยมั่นใจในทักษะ skill ของตัวเองไหมคะอย่างคนไทยหลายคนเราเคยได้ยินว่าโอ๊ยฝรั่งอย่าเดินเข้ามาหาฉันไปไปที่อื่นอย่ามาคุยกับฉัน
ใช่ค่ะจะส่วนใหญ่
เป็นไหมคะส่วนหนึ่งเป็นนิสัยของคนไทยขี้อายหรือเปล่าคะ
ใช่ๆคนไทยจะขี้อายไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะสื่อสารเวลามี คนต่างชาติเข้ามาทักทายก็อาจจะหนีไปเลยใช่ไหมคะไม่กล้าที่จะ
อืม
ตอบโต้แต่ถ้าเราขจัดปัญหาตัวนี้ได้เนี่ยเราก็จะสามารถสื่อสารได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
นั้นทางกรมเนี่ยก็จะพยายามที่จะหาวิธีการที่จะให้คน คลายความ
กังวล
เรื่องการใช้ภาษาอย่างถูกต้อง
ว่าฉันจะพูดออกไปไวยากรณ์จะถูกลำดับไหมเขาจะฟังเรารู้เรื่องหรือเปล่าสำเนียงจะได้ไหมเรียงลำดับประโยคยังไงโอ๊ยพอเจอชาวต่างชาติปุ๊บที่เรียนมาทั้งหมดหายไปหมดเลยค่ะ
ไวยากรณ์ค่าจะ ใช่ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนแบบเหมือนจำอะไรไม่ได้เลยโลกใบนี้
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ดีเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าเมื่อเรา เป็นเด็กเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนเรื่องการใช้ไวยากรณ์นะคะเราก็จะพูดไปตามธรรมชาติ
อืม เออนะเด็ก
ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องพูดคำเดียวคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองก็จะเข้าใจค่ะ
ๆก็เข้าใจแล้วค่ะ
นะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆปรับการพูดให้เป็นประโยคหลังจากนั้นก็จะพูดเป็นเรื่องราวนะคะก็เช่นเดียวกันในภาษาต่างประเทศก็เหมือนกันเราอาจจะไม่ได้พูดแค่ภาษาอังกฤษอันเดียวนะคะในที่นี้เนี่ยคำว่าภาษาต่างประเทศเนี่ยเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยเรากำลังจะก้าวเข้าสู่อาเซียนในปี58 แล้ว
อื ม ค่ะ ค่ะเพื่อนบ้านเราก็ใช้
อ่า
ภาษาของเขา
ค่ะ
นะคะเวียดนามพม่า
ค่ะ
นะคะลาวกัมพูชาเอง
ใช่ค่ะเขาก็ใช้ของเขาเราใช้ของเราแต่ในเมื่อมีประเทศอาเซียน10ประเทศเข้ามารวมกันแล้วเราจะคุยกันยังไงล่ะเพื่อให้เป็นภาษากลางก็จะมีกฎบัตรอาเซียนกำหนดมาเลยว่าให้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางสำหรับอาเซียนนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นั้นอันแรกเลยเนี่ยภาษาแรกเลยที่เราควรจะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเนี่ยก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษก่อนหลังจากนั้นจะเป็นภาษาอื่นๆที่บวกเข้ามาอันนั้นก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับ
ค่ะ โอ้โฮ
เศรษฐกิจของไทยสถานประกอบการกิจการของไทยหรือแม้กระทั่งทักษะส่วนบุคคลของแรงงานไทย
ของตัวแรงงานเอง
ใช่ค่ะนะคะ
นะคะก็จะได้หลากหลายภาษาเลยอย่างภาพที่เอามาประกอบตอนนี้เนี่ยค่ะเป็นการเรียนภาษาเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะเมื่อสักครู่เห็นมีตัวอักษรเป็นภาษา
ค่ะ
น่าจะพม่าหรือเปล่าไม่แน่ใจมีหลายภาษาเลยอันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ไหนคะท่านผอ
ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่เรา ฝึกอบรมนะคะ
ค่ะ
ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่เชิญผู้ที่สนใจจะฝึกภาษาเข้ามาอบรมกับเรานะคะอย่างเรามีทั้งหมดตอนขณะที่เราจัดในขณะนี้เนี่ยนะคะ
อืม
นอกจากภาษาอาเซียน10ภาษาแล้วเราก็ยังมีภาษาอื่นที่จะช่วยโดยเฉพาะยิ่งภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น้ภาษาเกาหลีนะคะ
ค่ะ อืมโอ อุ๊ยน่าเรียนมาก
ใช่ค่ะ
นะคะเกาหลีได้สลังเฮโยคำเดียวนะคะ
<laughs> ค่ะก็อาจจะยังไม่พอสำหรับการทำงานกับบริษัทที่เขาใช้ภาษาเกาหลีเป็นภาษาที่นายจ้างอาจจะมาสอบถามท่านใช่ไหมคะทีนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการฝึกอบรมเนี่ยค่ะเราก็ต้องใช้ การ ความกล้าในการที่จะพูดก่อนนะคะ
คืออันดับแรกเลยคือเราต้องทลายกำแพงของตัวเองให้ได้ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะการทลายกำแพงก็แปลว่าเราจะเข้าไปสู่
อืม
การทำงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีค่าจ้างที่เหมาะสมกับการที่เราอุตส่าห์เรียนมาจนตั้งเยอะตั้งแยะแต่ขาดตัวเดียวคือภาษาเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นกรมเนี่ยก็พยายามจัดหลักสูตรที่ทลายกำแพงอย่างที่คุณรังสีมาว่านะคะเราจะฝึกให้เขาพูดก่อนเราเชิญวิทยากรที่มีความสามารถในเรื่องนี้มาเนี่ยหลายหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะเราเคยเชิญวิทยากรภาครัฐจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะเราเคยเชิญวิทยากรภาครัฐจากมหาวิทยาลัยต่างๆเข้ามาหลังจากนั้นเราก็เชิญวิทยากรภาคเอกชนที่เรารู้จักกันดีเช่นสถาบันแอนดรูว์บิ๊กส์อะคาเดมี่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา โอ้คุณแอนดรูนี่ก็ดังมากนะคะ
ใช่ค่ะนะคะคุณเต้นะคะ
ค่ะ
เชิญมาคุณคริสโตเฟอร์
อืม โอ้โฮแต่ละคนนี่ถือเป็นดังๆในระดับถ้าเป็นวงการบันเทิงก็ซุปตาร์เลยนะคะภาษาอังก่ฤษ
นะคะ ค่ะ ใช ค่ะใช่นะคะนั้นตรงนี้นอกจากนั้นนะคะส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเราเชิญคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในต่างประเทศ นะคะมาบอกว่าเมื่อคุณทำงานกับคนต่างชาติเนี่ยวัฒนธรรมภาษาการใช้เนี่ยไม่ใช่แต่ใช้ภาษาเป็นแต่การใช้ภาษามันต้องขึ้นกับวัฒนธรรมของประเทศเขา
อ๋อ โอ้โฮ คืออันนี้สอนลึกลงไปเลยเพราะว่าบางคำเนี่ยอาจจะใช้ในระดับหนึ่งแต่พอเป็นระดับกันเองก็อาจจะเป็นคำอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีคำเฉพาะคำไหนพูดได้กับภาษานี้พูดไม่ได้
ใช่ค่ะ
โอ้โฮนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่บอกค่อนข้างรอบด้านเหมือนกัน
นะคะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วพอ จ้างคุณครูจ้างวิทยากรมาอบรมแบบนี้เนี่ยผลที่ได้รับตอบกลับมาสำหรับแต่ละรุ่นที่เข้ามารับการอบรมเป็นยังไงบ้างคะ
ถือว่าจะเป็นการตอบรับที่ดีมากนะคะที่ดีมากเลยเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าอบรมจบรุ่นนี้แล้ว30ชั่วโมงแต่ละรุ่นเนี่ยนะคะเราจะประมาณ30ชั่วโมงเพื่อให้ประเมินดูซิว่าในระดับที่1เขาเป็นยังไงนะคะส่วนใหญ่เขาจะกลับมาเรียนในระดับที่2ระดับที่3 ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือเหมือนพัฒนาระดับขึ้นไปอีก advance ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะการเรียนครั้งเดียวเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะพูดได้นะคะต้องเป็นการฝึกไปเรื่อยๆเพราะการฝึกอบรมด้านภาษาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับวิชาชีพอื่นๆนะคะในหัวข้อฝึกอบรมอื่นๆเราต้องอาศัยความรอบรู้ของวิทยากรหลายๆด้านเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้เราเชิญอาจารย์มหาวิทยาลัยมาสอนละคราวต่อไป
ก็จะได้อีกแบบหนึ่งอืม
ใช่ค่ะทฤษฎีก็มีประสบการณ์ของอาจารย์ก็มีการพูดกันผิดถูกของนักศึกษาที่อาจารย์เคยสอนก็มีแล้วก็มาสอนแรงงานว่าเนี่ยอันนี้มันผิดนะถ้าผิดแล้วมันจะทำความเสียหายให้กับตัวเองยังไงเสียหายกับองค์กรยังไงนะคะ
ค่ะ อืม นี่คุณแอนดรูว์บิ๊กส์
ใช่ค่ะนะคะ
นะคะก็จะสอนสนุกสนานด้วย
ถ้าสนุกสนานอย่างเดียวนี่ก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าคุณแอนดรูเนี่ยจะเข้าใจ
ค่ะ
พฤติกรรมของคนไทยใช่ไหมคะ
อ๋ออันดับแรกเลยที่คนไทยขี้อาย
นะคะ ใช่ค่ะไม่กล้าจะพูดไม่กล้าจะออกเสียงนะคะนี้คุณแอนดรูก็จะมา
นะคะ
จัดทำหลักสูตรโดยเฉพาะสำหรับแรงงานไทยเลยนะคะใช้เฉพาะเลยว่า
อ๋อ
ในภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ที่เป็นคุณแอนดรูเนี่ยนะคะก็คือเป็นหลักสูตรสำหรับ
ค่ะ
เขาใช้คำว่า English for Hospitality ภาษาอังกฤษสำหรับงานบริการ
ค่ะ อืม
นะคะแต่เราก็จะเลือกแค่5 station หรือ5สาขาอาชีพก่อนทดลองดูซิว่าเขาจะ ชื่นชอบแค่ไหน
ค่ะ
ผลตอบรับจะเป็นยังไงนะคะแล้วการจัดอันนี้นะคะก็เนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ยจะต้อง นำด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเราก็เลยนำในเรื่องของ
ค่ะ
ภาษาเพื่อการ บริการก่อนนะคะในวันนั้นเราก็พูดเรื่อง
อืม
การบริการนะจะมีอะไรบ้างก็มีเช่นนวดสปาเวลาคน้เข้ามา
โอ อันนี้ชาวต่างชาติชอบมานวดกัน
ใช่ ใช่ค่ะจะเป็น นวดสปาที่มีคุณภาพนะคะไม่ใช่นวดสปาที่กวักมือเรียกกันต้องมีการเชื้อเชิญที่เหมาะสม
ค่ะ เออแล้วก็ Hello massage massage อยู่หน้าร้านเนี่ย <chuckles>
ไม่ทราบพูด